การลงมติของพรรคประชาชนต่อจากนี้ที่ผมอาจจะขอพูดอย่างชัดๆว่าเราลงมติไม่เห็นชอบเพราะเราต้องการสงวนจุดต่างใช้หลักการเดียวกันกันกบที่พวกเราได้โหวตเลือกคุณเศษฐาทวีสินไปเมื่อปีที่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับการจัดคั้วจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้แต่ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจครับการทํางานการเมืองคือการแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างวันนี้ผมมีจุดต่างกับท่านเราเคารพท่าน ผมก็อยากผมก็เชื่อว่าทุกท่านเคารพในความเห็นของพวกเราแต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของวาระร่วมที่วันนี้ผมได้ใช้เวลาในการอภิปรายไปพอสมควรแล้วผมอยากจะให้ทุกท่านครับเดินหน้าภารกิจช่วยกันปรับปรุงกฎกติการ,ระบอบระเบียบองค์กรอิสระสารรัฐธรรมนูญให้นักการเมืองที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนัทพงศ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักประชาชนท่านประธานครับวันนี้เป็นวันสําคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยเป็นช่วงหัวเลียวหัวต่อในการยืนยันเพื่อสถาปนาอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนให้กลับมายืนหยัดอย่างสง่างามอีกครั้งดังนั้นครับผมเห็นด้วยกับท่านประธานเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกว่าวันนี้ ไม่ใช่เวทีที่พักประชาชนจะมาอภิปรายถึงตัวคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อไม่ใช่เวทีที่พักประชาชนจะมาอภิปรายถึงความเหมาะสมของนโยบายของรัฐบาลเพราะยังไม่ถึงขั้นตอนเหล่านั้นแต่ผมคิดว่าเป็นเวทีครับที่วันนี้ในฐานะพักประชาชนผมจะขอกล่าวคำอภิปรายเพื่อเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่จะอยู่ในรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่26ชุดนี้ครับว่าพวกเราไม่เห็นด้วยในกระบวนการนิติสงครามที่ดำเนินการโดยกลุ่มคนชั้นนำมาทุบทําลายอำนาจที่มาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านประธานครับวันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆสมาชิกจะลงมติอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าภารกิจของพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนรวมถึงภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนถัดไป คือการกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นต่อที่ทำให้พวกเราต้องมานั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ท่านประธานครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผมหรือเพื่อนสมาชิกคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็นเรื่องของพรรคประชาชนของพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่หากเป็นเรื่องของพวกเราทุกๆคนครับที่เราจะต้องร่วมกันขีดเขียนประวัติศาสตร์ต่อจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศที่ต้นต่อทางหากทุกท่านครับ นับตั้งแต่ปี2541ภายหลังจากการมีจัดตั้งสารรัฐธรรมนูญครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญปี40ได้มีการยุบพักการเมืองไปแล้วทั้งสิ้น111พักตัวเลขนี้รวมการยุบพักก้าวไกลในกรณีล่าสุดไปแล้วแน่นอนครับหลายท่านอาจจะบอกว่าตัวเลข111พักนั้นเป็นตัวเลขจากการยุบพักที่นับรวมการยุบพักจากการขาดหลักเกณฑ์การขาดสุดคุณสมบัติ การขาดสมาชิกต่างๆของพรรคการเมืองด้วยแต่หากเราจะนับเฉพาะคดีการยุบพักซึ่งเราเห็นว่าเป็นคดีทางการเมืองมีความสําคัญในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมาในอดีตก็มามีอีกหลายกรณีครับอาทิเช่นการยุบพักไทยลักไทยการยุบพักพลังประชาชนการยุบพักชาติไทยการยุบพักปัชิมาธิปไตยในช่วงปี50และการยุบพักไทยรักษาชาติและพักอนาคตใหม่จนมาถึงพักก้าวไกล ในช่วงหปีที่ผ่านมานี้ซึ่งมีเพื่อนสมาชิกหลายคนครับที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ล้วนเป็นเหยื่อจากคำตัดสินทางการเมืองและล้วนเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากระบบที่ให้อำนาจล้นเกินจากกับสารรัฐธรรมนูญในการพิจารณาย,ยุบพักการเมืองนอกจากการยุบพักการเมืองครับยังมีกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญอาทิเช่นกรณีการถือหุ้นสื่อที่ส่งผลให้ เพื่อนสมาชิกของพวกเราบางท่านต้องพ้นสมาชิกกระภาพไปไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจจากกรณีการถือหุ้นในบริษัทวีลักษ์มีเดียกรณีของคุณทันวาลินสุขพิสิทธิ์จากกรณีการถือหุ้นในบริ v รษักกนนท Head-Up Production โดยสารมินิิฉัยว่าเพียงแค่มีวัตถุประสงค์ในหนังสือบริคุสนทิและถือหุ้นเพียงหุ้นเดียวก็มีความผิดแล้วทางทางที่เราทราบกันดีครับ ว่าในหลักปฏิบัตินั้นบริษัทเหล่านี้หลายๆบริษัทไม่ได้ทํากิจการเกี่ยวกับสื่อแล้วทุกท่านครับนอกจากกรณียุบพ,พักนอกจากกรณีการถือหุ้นสื่อที่มีผลกระทบต่อผู้แทนราษฎรฝ่ายนิติบัญญัติโดยตรงยังมีกรณีที่นายกรัฐมนตรีประมุขของฝ่ายบริหารครับถูกถอดถอนออ,ออกจากตําแหน่งมาแล้วหลายครั้งในอดีตไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณสมัครศุนทลเวท ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากทำกับข้าวในรายการชิมไปบ่นไป <c oughs> ขอไปครับหรือกรณีคุณยิ่งรักชินวัตรครับที่สารนมนูญมีมติ9ต่อ0สั่งให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการนายกทั้งทางที่ยุคสภาไปแล้วในกรณีแต่งตั้งโยกย้ายคุณทวินเปลี่ยนสีเลขาสมชในปี57และล่าสุดครับที่ทำต้องต้องทำให้เรามาพิปายในวันนี้ก็คือกรณีของคุณเศรษฐาทวีสิน ที่มีการทลนก้าเสนอชื่อคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ผ่านมาดังนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาของการจัดวางตำแหน่งแห่งที่อำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูญและเรื่องอื่นๆอ,องค์กรอิสระอื่นๆที่ทำอย่างไรไม่ให้มีการรุกร้ำเขตแดนอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารจนล้นเกินเรายังมีกรณีการถูกประหารชีวิตทางการเมืองของนักการเมือง อีกหลายๆกรณีครับตามพรปปปอชอด้วยข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณพณนิกาวานิชอดีตสสพักอนาคตใหม่คุณปรินาไกรคุปสสราชบุรีพักพลังประชารัฐคุณกนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการสมาชิกสภาผูพพ้แทนราษฎรพักภูมิใจไทยและคุณธนิการพรพงษาโรดสสกทมจากกรณีเสียบบัตรแทนกันผมคิดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ น่าจะเห็นปัญหาแบบเดียวกันกับผมแล้วใช่ไหมครับในฐานะที่หลายๆท่านอยู่ในโลกการเมืองมาก่อนผมนานนักมีใครในห้องนี้คิดว่าบุคคลหลายๆคนที่ผมได้เอ่ยชื่อมาสักครู่นี้เขาถูกสมควรประหารชีวิตทางการเมืองไหมครับไม่ว่าเขาจะถูกเขาจะผิดอย่างไรเรามีกลไกในการตรวจสอบมีโทษอาญามีคดีการทุจริตคอร์รัปชันในการตรวจสอบอยู่แล้วแต่โทษในการประหารชีวิต การเมืองของนักการเมืองที่ทุกท่านก็ล้วนเป็นนักการเมืองเช่นเดียวกับผมมีใครเห็นด้วยกับโทษเหล่านี้ไหมครับทุกท่านครับมาตรฐานทางจริยธรรมผมคิดว่าควรจะเป็นเงื่อนไขควรจะเป็นกฎกติกาควรจะเป็นกระบวนการที่พวกเราตรวจสอบกันเองในลักษณะ code of conduct ไม่ใช่กฎกติกาที่จะให้องค์กรอื่นอย่างเช่นองค์กรตุลาการ มาใช้วินิจฉัยโดยใช้มาตรวัดทางกฎหมายมาตรวัดทางจริยธรรมเป็นมาตรวัดที่ปัดเจกแต่ละคนมองเห็นแตกต่างกันครับดังนั้นหากจะมีใครมาตัดสินจริยธรรมของนักการเมืองในฐานะที่นักการเมืองมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมคิดว่าควรจะต้องใช้ความรับผิดรับชอบใช้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาเป็นคนตัดสินครับจากเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับที่ผมได้สรุปยอ่อ ได้สั้นที่สุดในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้จะมีช่วงเวลาไหนครับท่านประธานที่ประมุขที่รองประมุขฝ่ายนิติบัญญัติรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและประมุขของฝ่ายบริหารต้องพ้นจากตําแหน่งหน้าที่ไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาไม่กี่วันทําให้เกิดสภาพสุญญากาศทางการเมืองในการบริหารราชการแผ่นดินที่เราต้องมานั่งประชุมกันในวันนี้ผมคิดว่าที่ผ่านมา เราเห็นได้ไม่กี่ครั้งนอกจากกรณีการเกิดปฏิวัติรัฐประหารโดยกองทัพแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปที่ผมคิดว่าเรากำลังอยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่เต็มไปอีกรูปแบบหนึ่งครับทุกท่านครับการเลือกตั้งในวันที่2เมษายน2549ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้เข้าคูหาเนื่องจากเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่ผมมีอายุครบ18ปีบริบูรณ์ แต่ผลการเลือกตั้งในวันนั้นก็ต้องเป็นโมฆะครับทําลายเสียงที่ผมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งแรกเนื่องด้วยคำวินิจฉัยของศารรัฐธรรมนูญในวันที่8พฤษภาคม2549ที่บอกว่าคูหาเลือกตั้งหันออกนอกหน่วยทําให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยตรงและรับทําให้การเลือกตั้งโมฆะคาควินิจฉัยแบบนี้แหละครับที่ทํรลายจิตใจสร้างแผลบ,บาดลึกในประชาชนคนไทยทุกคน รวมถึงตัวผมที่วันนั้นได้ออกไปเข้าครูหาเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเชื่อว่าความจริงของผมที่ออกมาเล่าวันนี้ยกกรณีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเป็นความจริงที่เพื่อนสมาชิกรวมถึงท่านประธานและประชาชนหลายๆคนที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านเราประสบมาร่วมกันครับทุกคนได้รับบ,บาดแผลได้รับประสบการณ์หลายๆอย่างประชาชนในประเทศนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสมานั่งในสภาผู้แทนรัษฎรแห่งนี้ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆนสมาชิกทุกท่านร่วมประสบเหตุแบบเดียวกับผมที่หล่อหลอมให้ทุกท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ในห้องเดียวกันนี้กับผมในวันนี้ครับภายหลังจากการปฏิวัติปี57ที่มาสู่รัฐธรรมนูญปี60ที่บรรดาคณะผู้ยกร่างครับมีแนวคิดว่านักการเมืองเป็นสิ่งเลวร้ายที่พวกเขาต้องฉกฉวยโอกาสจากอำนาจที่ได้มาจากการปฏิวัติรัฐประหารโดยการฉีกรัฐธรรมนูญ มาออกแบบกติกาบนพื้นฐานรัฐธรรมนูญที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงตลอดเจปีที่ผ่านมานี้ครับหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ผมเชื่อว่ามันได้พิสูจน์แล้วครับว่าแนวคิดแบบนี้ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยซ้ําร้ายครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือกั่นแกล้งจากกลุ่มชนชั้นนําผู้ถือใบอนุญาตอีกหนึ่งใบ ที่ใช้อำนาจเหล่านั้นมาทุบทำลายผู้แทนราษฎรผู้ทรงอำนาจสูงสุดจากประชาชนผมคิดว่าโจทย์ใหญ่สำคัญของพรรคประชาชนในขณะนี้ครับคือการสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศทำอย่างไรให้เรามีนายกรัฐมนตรีคนถัดไปมาทำหน้าที่อย่างเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ประเทศเราต้องเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดสุญญากาศในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นครับอย่างที่ผมได้บอกท่านประธานไปเมื่อตอนต้นการอภิปรายว่าวันนี้เราจะไม่อภิปรายในส่วนของคุณสมบัติรวมถึงนโยบายของรัฐบาลแต่ผมอาจจะขอใช้เวลาตอนท้ายสั้นๆต่อจากนี้อีกนิดเดียวครับอยากสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับผมคิดว่าภารกิจที่สำคัญของพวกเราทุกคนในสภาชุดนี้ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาช่วยกันสารต่อภารกิจ อีก3าหลักการใหญ่ๆ3ข้อนี้ด้วยกันครับ 1. ครับพวกเราจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือเป็นรายมาตราหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับใดก็ตามครับเพื่อจัดวางตำแหน่งแห่งที่และอำนาจหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูญรวมไปถึงองค์กรอิสระให้มีความเหมาะสมเป็นไปตามหลักสากลจะมีการปรับปรุงโทษยุบพ,พักกติกาเกี่ยวข้องกับพักการเมือง ทำอย่างไรให้พักการเมืองเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ตายได้ยากและมีความยึดโยงกับฐานสมาชิกพักเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับระบอบประชาธิปไตยในประเทศทำอย่างไรครับที่จะมีการทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรมให้เป็นเรื่องความรับผิดรับชอบทางการเมืองของนักการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่องค์คณะกลุ่มคนไม่กี่คนเป็นผู้ตัดสินผมเชื่อว่าเราเหลือเวลาอีกไม่ถึงสปีต่อจากนี้ในรัฐสภาชุดนี้ ที่ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดไปครับในวาระที่เรามีร่วมกันเราสามารถผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้แล้วในการเลือกตั้งปี2570ไม่ว่าพรรคใดจะชนะการเลือกตั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเสนอนี้จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้กับระบอบประชาธิปไตยจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้กับพรรคการเมืองนักการเมืองผู้ได้รับฉันทามติจากการเลือกตั้ง จากอำนาจสูงสุดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้พวกเราสามารถดำเนินนโยบายแก้ไขกฎหมายบริหารประเทศเพื่อตอบเจตจำนงที่ประชาชนเลือกมาได้อย่างดีที่สุดสุดท้ายครับท่านประธานผมอาจจะขอเวลาที่จะบอกว่าการลงมติของพรรคประชาชนต่อจากนี้ที่ผมอาจจะขอพูดอย่างชัดๆว่าเราลงมติไม่เห็นชอบเพราะเราต้องการสงวนจุดต่างใช้หลักการเดียวกันกันกบที่พวกเราได้โหวตเลือก คุณเสษฐาทวีสินไปเมื่อปีที่แล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับการจัดคั่วจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้แต่ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกเข้าใจครับการทํางานการเมืองคือการแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างวันนี้ผมมีจุดต่างกับท่านเราเคารพท่านผมก็อยากผมก็เชื่อว่าทุกท่านเคารพในความเห็นของพวกเราแต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของวาระร่วมที่วันนี้ผมได้ใช้เวลาในการอภิปรายไปพอสมควรแล้วผมอยากจะให้ทุกท่านครับเดินหน้าภารกิจ ช่วยกันปรับปรุงกฎกติการะบอบระเบียบองค์กรอิสระสารรัฐมนูญให้นักการเมืองที่มาจากประชาชนได้ใช้อำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับท่านประธานครับท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชวงมิทักษ์โรดครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพักวมไทยทั้งชาติท่านประธานครับระหว่างที่รอเพื่อนสมาชิก เข้ามาในห้องประชุมสิ่งที่ผมจะอภิปรายกับท่านประธานสั้นๆนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สําคัญนะครับเพราะว่ามีเพื่อนเ <g ül> ดีด๋วยวนะครับแต่คุณออขอโทษกับเพราะว่าเราตกลงกันว่า20นาทีเดี๋ยวผมอ <c oughs> นุญาตให้ท่านท่านอื่นก็จะขอพูดต่อนะครับผมว่าเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว <c oughs> ท่านประธานนิดเดียวครับ <c oughs> เพราะว่าเป็นสิ่งที่สําคัญขอความกรุณา,าท่านประธานนิดเดียวครับเพราะว่าเป็นเรื่องของยติหรือไม่ใช่ยตินะครับท่านประธานนิดเดียวครับ ประเด็นนี้ผมผมผมไม่ไม่ได้มอนุญาตแล้วครับเราพูดจบแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของเยเทิดขอบคุณมากเลยครับกท่านประธานครับผมอดิตสครับถูกพาดพิงครับอาจาครับเฉพาะพาดพิงนะครับผมอดิตสเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากว่าที่ผู้นําฝ่ายค้านได้พูดไปในข้อสรุปได้พาดพิงโดยฝากภารกิจมาให้ฝ่ายเราทั้งหมดผมขานรับนะครับ ขานรับว่าพวกเราโดยเฉพาะรัฐบาลที่จะมีนในอนาคตควรจะปรับปรุงกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นโทษแก่นักการเมืองเรียกพักการเมืองและเห็นด้วยที่จะปรับปรุงเรื่องกฎหมายพักการเมืองพักการเมืองต้องเกิดง่ายและตายยากเรามาจับมือกันเพื่อจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยและขออำนวยอวยพรให้ฝ่ายค้านทุกคนนี้พอแล้วครับต้องทำงานด้วย ไปกับรัฐบาลด้วย<า>ค,ความพร้อมเพียงกันครับ,รบขอบคุณครับเราเราปิดการพิปรายตามที่ตกลงกันแล้วนะครับต่อครับต่อไปผมจะขอปรึกษาที่ประชุมเพื่อการลงคะแนนโดยเปิดเผยนะครับตาม <c oughs> รัฐมนลมาตราที่159นะครับ